สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักกูผู้กูกุนวันนี้อีเล่าเรื่องที่มันสำคัญให้พี่น้องได้ฟัง ขอให้พี่น้องกูกุนตั้งใจฟัง มีกุนหนึ่งไปปะเงินคำของมีกาเอาฝังไว้ในที่ดินของเปิ้นและเขากุนั้นก็หูว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีกา เขาก็เลยปอกมาเฮือนของเขาแล้วก็เลยคิดว่าเขาขะได้ของอันมีกานั้นเขาต้องเฮ็ดเหมือนซื่อเขาก็ปิ้นกุนดีบ่ใครกึดที่จะเมินลักเอาของเปิ้นอันสิ่งที่ฝังอยู่นั้นเขาก็ใครได้เขาก็เกิดว่าเออเฮ็ดมันซื่อเดียเขาก็เลยเกิดออกว่าอ๋อหูเลาะเฮาเฮ็ดมันอีเฮาอีขายของที่เฮามีอยู่นี่และเอาเมื่อซื้อเอาเมื่อแลกเอาของอันมีกาอันนั้นและเขาก็ปอกมือเฮินและเขาก็ได้เอาของที่เฮินนั้นเมื่อขายมันว่าเป็นดินที่เขามีว่าเป็นเฮินสังที่เขามีสมมตินั้นสังที่เป็นของเขานั้นเขาก็เอาขายเมื่อสมมติและเงินที่เขาได้จากที่การเขาขายของสมมติตึงบ้านตึงเฮินตึงตีดินนั้นกุนกุนนั้นก็เอาเงินของเขานั้นเมื่อซื้อตีดินอันนั้นที่มีของมีกาที่ฝังอยู่นั้นหลังจากเมื่อเขาซื้อตีดินหันแล้วก็ของมีกาที่อยู่หันน่ะก็เป็นของเขาองค์เจ้าเยซูได้บอกว่าองค์เจ้าเยซูที่เฮาได้อู้กันกูวันนี้เป็นของมีกาเหมือนของมีกาที่เซิงอยู่เหมือนใจกูนั้นขะใดนั้นเมื่อของมีกาอันใหม่ที่เฮาเมื่อหันนั้นเฮาก็ดีกำอันเก่าอันนี้ไว้ เฮาก็เหมือนกับกุนตีไปปะของมีกาอันใหม่ แล้วงำอันเก่าไว้ก็มีวันที่จะได้ของมีกาอันใหม่นั้นก็เหมือนกับเฮาตีต้องฟังเรื่องใหม่ที่เฮาเคยได้ยินเรื่องขององค์เจ้าเยซูต่างขององค์เจ้าเยซูเป็นต่างเดียวเรื่องเดียวที่ช่วยให้เฮานั้นปุ่นจากหมอนนรกเฮาก็จะบ่ได้ของดีคือเรื่องขององค์เจ้าเยซูเป็นต่างเดียวต่างองค์เจ้าเยซูที่จะช่วยเฮาปุ่นเวรปุ่นกรรมถ้าเฮาปุ่นจากบาปกรรมมันก็เป็นสิ่งที่ติดอยู่ในจิตใจของเฮาในตัวเฮาและมันเฮ็ดให้เฮามีความสุขแต่ว่าเรื่องขององค์เจ้าเยซูนั้นองค์เจ้าเยซูได้มาในโลกนี้มาตายรับบาปกรรมของเฮากูกุลและของเจ้าเยซูได้ตายและวันที่สามก็ได้ปิ้นขึ้นมาจากความตายแต่เฮาได้จำเรื่องนี้ไว้ในใจก็มันเฮ็ดให้เฮามีความสุขเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยเฮาว่าเฮามีสังในชีวิตองค์เจ้าเยซูก็จะสามารถช่วยเฮาได้องค์เจ้าเยซูสามารถช่วยเฮาได้องค์เจ้าเยซูฮักเฮาตลอดขอให้พี่น้องกุกุลเป็นเหมือนกุนกุนนั้นขอให้พี่น้องกุกุลละแฟดสิ่งเก่าๆว่าสิ่งที่เฮานับถือปิ้นผีปิ้นรูปปั้นปิ้นสังขอให้พี่น้องละแฟดอันเก่าแล้วก็เพื่อที่จะได้อันใหม่และเข้ามาหาในองค์เจ้าเยซูนี้ขอให้พระเจ้าปันป้อนพี่น้องกูผู้กุกุล